ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่15ของเดือนหน้านะคะ ชาวราศีตุล การงานธุรกิจการเงินความรักเป็นอย่างไรนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิด ราศีตุลนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ เป็นอย่างไรการงานธุรกิจ การเงินความรักได้ไพ่ Queen of Cup The Lover นะคะแล้วก็ไพ่สามไม้เท้า เข้าสู่เรื่องการงานธุรกิจก่อนนะคะชาวราศีตุล ตอนนี้หน้าที่การงานของคุณอาจจะบางคนนะคะ บางคนอาจจะประสบความสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งนะคะ หน้าที่การงานหรือธุรกิจของคุณนะคะประสบความสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งแต่เหมือนกับว่าชาวราศีตุลบางท่านรู้สึกยังไม่พอใจ ยังอยาก ไปต่อยังอยากหาความสำเร็จหาความก้าวหน้า หาสิ่งใหม่ๆต่อเหมือนคุณยังอยากท้าทายอะไรใหม่ๆอยู่นะคะชาวราศี ตุลนะคะเหมือนคุณมองออกไปข้างหน้าว่า ยังชีวิตฉันยังไม่พอแค่นี้ฉันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ทำได้มากกว่านี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้างั้นคุณไม่ต้องรอค่ะคุณเดินออกไปเลยคุณกล้าออกไปเลยนะคะชาวราศีตุล ไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะคุณไม่ต้องกลัวนะคะชาวราศีตุลไม่ต้องกลัว เดินออกไปมองหาโอกาสใหม่ๆมองหาความสำเร็จใหม่ๆมองหาสิ่งดีๆใหม่ๆนะคะ คุณจะพบสิ่งนั้นนะคะคุณจะพบมันนะคะแต่คุณต้องเปิดใจตัวเองให้ได้ก่อนนะคะชาวราศีตุล คุณต้องกล้าเปิดใจยอมรับว่าฉันจะต้องได้ดีกว่านี้ฉันจะต้องมีมากกว่านี้ฉันจะมั่นคงมากกว่านี้ธุรกิจของฉันจะเติบโตมากกว่านี้ขยายสาขามากกว่านี้หน้าที่การงานของฉันโปรเจกต์ของฉันต้องก้าวหน้าก้าวไกล แล้วก็ไปได้มากกว่านี้นะคะ คุณเหมือนจะตั้งเป้าไว้มากมากกว่าเดิมนะคะมากกว่าเดิมที่คุณตั้งใจไว้ คุณไม่ต้องกลัวนะคะถ้ากำลังทรัพย์คุณพร้อมทุนคุณพร้อมกำลังแรงกายแรงใจแรงงานคุณพร้อมคุณทำได้นะคะคุณไปเลยนะคะส่วนใครที่รู้สึกว่ายังลังเลว่าจะ ไปไม่ไปต่อดีนะจะตอนนี้เหมือนประสบความสำเร็จนะทุกวันนี้ชีวิตก็ดีระดับหนึ่งอยู่แล้ว ฉันจะไปต่อดีไหมน่าอะไรเงี้ยอยากบอกให้ชาวราศีตุลคิดว่า ลองหาโอกาสใหม่ๆหาประสบการณ์ใหม่ๆหาความรู้ใหม่ๆหาความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่าที่คุณเป็นอยู่แต่ บางคนอาจจะขาดความมั่นใจในเรื่องทุนทรัพย์ทุนคุณน้อย ถ้าคุณน้อยคุณก็ค่อยๆทำไปก่อนค่ะยังไม่ต้องลงไปลงเยอะไม่ต้องไปลงทุนเยอะไม่ต้องไปทำใหญ่มากนะคะไม่ต้องไปทำอะไรที่มันเกินกำลังตัวเอง นะคะชาวราศีตุลอะไรก็ตามที่คุณอยากทำคุณต้องหันกลับมามองอริยบทของตัวเองณปัจจุบันก่อนว่า ตอนนี้คุณมีความสามารถความรู้ความสามารถทุนทรัพย์แรงงานแรงกายแรงใจที่จะทำอะไรต่อเพิ่มได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณทุนทรัพย์น้อยคุณก็ค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยไปก่อนนะคะยังไม่ต้องไป อะไรลงทุนให้มันมากนะคะ บางคนก็รับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันนะคะแต่ละคนรับความเสี่ยงไม่ได้ไม่เท่ากันนะชาวราศีตุลถ้าใครยังไม่อยากเสี่ยงมากก็ลงทุนทีละนิดทีละหน่อยถ้าใครรับความเสี่ยงได้มากก็ลงทุนเยอะได้นะคะ ต้องดูทุนทรัพย์ตัวเองเป็นหลักนะคะยึดทุนทรัพย์ของตัวเองเป็นหลักถ้าจะขยายธุรกิจการงานนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างนะตอนนี้ไม่ว่าการเงินก็อยู่ในระดับดีมากนะคะชาวราศีตุลนะคะการงานการเงินธุรกิจนะคะถือว่าอยู่ในระดับความสำเร็จที่ คือถ้าคุณไม่ได้แบบ อยากจะไปอะไรหาประสบการณ์ใหม่ๆหาความท้าทายใหม่ๆบางคนก็อาจจะพอใจกับชีวิตที่อยู่ณตรงนี้ก็สุขสบายระดับหนึ่งประมาณหนึ่งแล้วแต่ถ้าคุณยังอยากไปต่อคุณไปต่อได้อีกค่ะ คุณไปต่อได้อีกคุณมองหาโอกาสใหม่ๆได้อีกนะคะคุณไป คุณเหมือนมีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียอะไรสักอย่างที่คุณอยากจะไปหาโอกาสใหม่ๆหาประสบการณ์ใหม่ๆอีกคุณทำได้นะคะชาวราศีตุลคุณทำได้นะคะ ย้ำเปิดใจนะคะเปิดใจรับฟังแล้วก็เดินออกไปนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าคุณกังวลเรื่องอะไรนะคะถ้าคุณกังวลเรื่องทุนทรัพย์อยากให้คุณทำทีละนิดทีละหน่อยยังไม่ต้องลงทุนเยอะแค่นั้นนะคะ ชีวิตโดยรวมของชาวราศีตุลณช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะคะใครจะดีมากดีน้อยร่ำรวยมากหรือร่ำรวยน้อยขึ้นอยู่กับบุญกุศลของแต่ละบุคคลด้วยนะคะแต่คิดว่าน่าจะดีกว่าเดิมแน่นอนน่าจะไม่ลำบากเหมือนที่ผ่านมาแน่นอนนะคะชาวราศีตุลการงานธุรกิจการเงินความรักนะคะ แต่ก็มีสิ่งที่ต้องระวังบ้างนะคะสิ่งที่ต้องระวังคือ อะไรก็ตามถ้าเป็น เขาเรียกอะไร ถ้ามันเป็นลักษณะที่ไม่ดี เทาๆดำๆหรือยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีสิ่งผิดกฎหมายสิ่งอะไรที่เป็นอบายมุขไม่อยากให้ชาวราศีตุลเข้าไปยุ่งนะคะ ไม่ต้องว่าไม่เลยค่ะห้ามเลยค่ะห้ามเข้าไปยุ่งเด็ดขาดนะคะ สิ่งไม่ดีต่างๆที่มันจะยั่วยุดึงคุณไปในทางที่ผิดในทางที่ไม่ควรไปนะคะชาวราศีตุลคุณต้องกลับมาตั้งสติคิดพิจารณานะคะทางไหนที่มันถูกต้องตามหลักกฎหมายตามหลักศีลธรรมคุณไปต่อเดินได้ทำได้ลุยค่ะแต่ทางไหนที่มันยั่วยุ ให้คุณต้องไปในสิ่งที่มันเสี่ยงเทาๆดำๆผิดกฎหมายผิดศีลธรรม อย่าไปเด็ดขาดนะคะห้ามนะคะห้ามณตอนนี้ชีวิตคุณกำลังดีระดับหนึ่งแล้วดีมากระดับหนึ่งแล้วนะคะคุณอย่าไปทำอะไรที่มันไม่ดีเพื่อปิดกั้นสิ่งดีๆที่มันจะเข้ามา หาคุณในชีวิตของคุณเพิ่มอีกนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามคุณทำอะไรที่มันเทาๆดำๆผิดศีลผิดกฎหมายนะคะ ความโชคดีต่างๆที่มันจะเข้ามาหาคุณมันจะเป็นความโชคร้ายเข้ามาแทรกนะคะไม่อยากให้ทำนะคะสิ่งที่ชาวราศีตุลมันทำความดีรักษาศีลห้าทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิทำต่อไปนะคะทำต่อไปอย่าหยุด นะคะทำต่อไปสม่ำเสมอทำเป็นประจำวันไหนทำได้มากก็ทำไปวันไหนทำได้น้อยก็ทำไปสมาธิก็เหมือนกันการนั่งสมาธิบางวันจิตเราสงบบางวันจิตเราไม่สงบก็อาจจะเร็วหน่อยจิตไหนวันไหนสงบก็อาจจะนานหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกตินะคะ คือทุกคนที่อยู่ในโลกใบนี้นะคะคือเราไม่ใช่พระอรหันต์นะคะ เราจะ ไม่หวั่นไหวเลยกับสิ่งใดๆที่มากระทบมันก็เป็นไปไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้คือหักห้ามใจปล่อยวางนะคะไม่ยึดติดแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขด้วยตัวเองมีความสุขกับชีวิตหน้าที่การงานปัจจุบันนะคะอย่าทำอะไรที่มันผิดศีล ผิดกฎหมายหรือเทาๆดำๆเด็ดขาดนะคะชาวราศีตุลอ่ะต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักของชาวราศีตุลไม่ว่าคนโสดคนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วช่วงนี้ชาวราศีตุลเสน่ห์แรง เสน่ห์แรงเรื่องความรักนะคะอยากให้คุณยับยั้งชั่งใจนะคะห้ามเลยนะคะห้ามผิดศีลข้อ3ถ้าใครที่โสดอยู่คุณสามารถเลือกได้ว่า คุณจะเลือกใครนะคะเลือก ต้องตัดสินใจพิจารณาให้ดีเลือกให้ดีนะคนโสดคุณมีโอกาสเลือกแต่คนที่มีคู่และแต่งงานแล้วโดยเฉพาะคนที่แต่งงานแล้วค่ะ ห้ามผิดศีลข้อ3เด็ดขาดนะคะ คุณเสน่ห์แรงก็จริงช่วงนี้นะคะการที่คุณทำผิดศีลข้อ3จากชีวิตที่คุณอยู่ดีมีความสุขดีนะตอนนี้มันจะเปิดทางให้สิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะอย่าทำเด็ดขาดปิดประตูบานนี้ให้มิดชิดล็อกก่อนให้แน่นเลยนะคะ ตอกปิด ให้แน่นเลยนะคะประตูบานเนี่ยศีลข้อ3เนี่ย ชีวิตคุณจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับศีลข้อ3ด้วยนะคะชาวราศีตุลเมื่อไหร่ก็ตามคุณผิดพลาดนะอะไรก็ตามนะทุกวันเนี้ย ถ้าคุณเคยผิดพลาดในอดีตคุณเคยทำอะไรที่มันผิดศีลข้อ3ในอดีตนะคะ จากวันนี้ไปคุณต้องตั้งจิตตั้งใจตั้งสมาธิใหม่ว่าฉันจะไม่ทำฉันจะหยุดฉันจะ รักเดียวใจเดียวฉันจะรักคู่ครองของฉันฉันจะรักสามีหรือภรรยาของฉันฉันจะไม่นอกใจฉันจะไม่วอกแวกนะคะอะไรก็ตามมายั่วยุคุณนะคะให้คุณผิดศีลข้อ3มันคือเจ้ากรรมนายเวรสิ่งไม่ดีเวรกรรมต่างๆกำลังจะวิ่งตามคุณคุณอย่าเปิดทางให้มันวิ่งตามคุณให้ทันนะคะชาวราศีตุลนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักคนโสดก็มีเข้ามาให้เลือกมากมายเหลือเกินคนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้วช่วงนี้ก็เสน่ห์แรงนะคะอย่านะคะไม่ว่าทางกายทางใจทางไหนก็ตามอย่านะคะห้ามผิดศีลข้อ3เด็ดขาดชีวิตของคุณกำลังไปได้ด้วยดีนะคะกำลังจะเหมือน เข้าสู่ที่ยุคที่คุณเจริญรุ่งเรืองเลยก็ว่าได้นะคะชาวราศีตุลถ้างั้นอย่าทำอะไรที่ผิดศีลข้อ3อย่าเปิดทางให้เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาในชีวิตอย่าเปิดทางให้สิ่งไม่ดีต่างๆวิ่งตามคุณทันนะคะปิดประตูให้แน่นนะคะปิดประตูปิดตายได้ยิ่งดีเลยค่ะพอใจกับคู่ชีวิต ชีวิตคู่ของคุณให้ดีนะคะ แต่นะคะ แต่ก็ถามว่าถ้าคู่ไหนที่ไม่ได้มีปัญหานะคะชีวิตคู่ก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นมั่นหมายแล้วก็แต่งงานด้วยก็มีนะคนที่คบกันอยู่นะคะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ มั่นหมายนะคะ หรือแต่งงานหรือใครก็ตามที่แต่งงานแล้วอยากมีบุตรคุณก็มีโอกาสที่จะมีบุตรด้วยนะคะส่วนคู่ไหนที่ยังไม่อยากมีบุตรไม่ว่ากำลังคบกันอยู่หรือแต่งงานแล้วนะคะ หาวิธีป้องกันนะคะหาวิธีป้องกันนะคะชาวราศีตุลโอเคสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีตุลนะคะสำคัญ รักษาศีลข้อ5ให้มั่นคงโดยเฉพาะศีลข้อ3นะคะอย่าทำเด็ดขาดนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลนะคะหมั่นทำบุญรักษาศีล5สวดมนต์นั่งสมาธิทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะเพื่อหนุนนำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆพบเจอแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานธุรกิจการเงินนะคะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีตุลโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ